ขับขี่ได้เที่ยวทั่วไทยไม่เป็นปัญหานะครับแต่อุปสรรคนั้นก็คือเรื่องของราคาจำหน่ายรุ่นท็อปรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ขับ All New Honda BR-V ขุมพลัง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับขึ้นมาที่แม่สอดแล้วก็มาอยู่ที่ตอนนี้โค้งเลข สามสิบสาม บ้านแม่โกนเกนครับ
จากตัวเมืองแม่สอดใช้ Google Maps พิกัดแม่นยำไม่หลง มีป้ายบอกตลอดทาง
ขับมาชิวๆนะครับเป็นเส้นทางขึ้นไปอำเภออุ้มผางแต่เราอยู่ที่อำเภอพบพระกันก่อนโดยเลี้ยวเข้ามาอีกห้ากิโลเมตรก็จะถึงน้ำตกป่าหวายสังเกตเห็นด้านซ้ายมือของผมเป็นทุ่งดอกดาวเรืองนะครับสวยงามมากเรามาชมความงามกันก่อนเดินทางต่อครับ
ก่อนไปน้ำตกป่าหวายเลี้ยวซ้ายตาม Google Maps ไต่ทางชันขึ้นมาพักแรมที่ม่อนหมอกตะวัน ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระจังหวัดตาก มีทั้งลานกางเต็นท์และโฮมสเตย์
หลังจากชมหมอกที่ม่อนหมอกตะวันขับลงมาตรงนี้นะครับน้ำตกป่าหวายเป็นเชิงชั้นสวยงาม และไฮไลท์ก็คือต้นไทรทองนะครับสามารถที่จะมีคนโอบถึงยี่สิบคน
เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า
ตากแม่สอดตอนนี้ผมจากแม่สอดกำลังจะลงไปด้านล่างนะครับ เนี่ยจะถ้าชันหน่อยก็จะมีเสียงดังนะครับเดี๋ยวนี้ก็แตะแตะ สามพัน รอบต่อนาทีครับ เนี่ยเสียงก็จะครวญครางดังนะครับ ความเร็วในการขับขี่ทางตรงนั้นได้ทดสอบใน group test ผ่านถนนมิตรภาพที่มีความแออัดของการจราจรนะครับก็นับว่ามีความคล่องตัวในการออกตัวนะครับเร่งแซงไวเฉียบแล้วก็การ movement เนี่ยเป็นไปอย่างคล่องตัวนี่ก็เป็นจุดเด่น ในด้านความนุ่มนวลของช่วงล่างก็จะมีความรู้สึกว่าช่วงล่างนั้นจะกระด้างเล็กน้อยแต่ว่าถือว่านั่งสบายนะครับไม่เมื่อยล้าสำหรับผู้ขับขี่ในการเดินทางไกลการยึดเกาะถนนเข้าโค้งในความเร็วปกติที่เป็นธรรมชาติก็ถือว่าล่อนขึ้นล่อนลงทางตากแม่สอดได้อย่างเป็นธรรมชาติครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าหนึบมาก แต่ก็ให้การทรงตัวนะฮะในระดับตอนนี้ผมอยู่ที่ แปดสิบก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ safety เป็นมาตรฐานครับ ตำแหน่งของคอนโซลเกียร์นั้นจะอยู่ตำแหน่งที่ต่ำลงนะครับหมายถึงว่าแผงตัวคอนโซลเกียร์ถ้าวัดจากตัวผมนี้จะอยู่ต่ำกว่าเข่า แต่ว่าที่ยื่นขึ้นมาให้พอดีกับมือแล้วก็พอดีกับข้อศอกนั่นก็คือหัวเกียร์ ซึ่งได้มีการตกแต่งหุ้มหนังเกียร์ก็จะมีทั้งตำแหน่งเกียร์ D และเกียร์ S ก็ให้แป้นชิปเกียร์หลังพวงมาลัยมันจะมีความอันตรายลงแม่สอดคือพอปุ๊บเราใช้เกียร์ D นานๆหรือว่าปล่อยเกียร์สูงนานๆเนี่ยรถมันจะไหลแล้วกำแพงเนี่ยฮะกำแพงนี่คือแบบหักศอกเลยเหมือนหักเลี้ยวเข้าซอยเลยฮะไม่ได้แบบว่า มีโค้งที่รับกับถนนในด้านความเร็วนะครับแม่สอดตากนี่ก็ต้องระวังในด้านการขับขี่เป็นอย่างสูงนะครับ การที่รถมีเกียร์ manual หมายถึงว่ากึ่ง manual ในเกียร์อัตโนมัตินั้นก็ช่วยในการ change ความเร็วดิ่งความเร็วต่ำได้นะครับ แต่ถ้าเราไหลลงเขาเร็วๆอย่างนี้เนี่ยเราใช้ paddle shift ได้นะเนี่ยตอนนี้ผมดีดลงมาที่เกียร์สามนะครับโดยใช้ตำแหน่งเกียร์ D ผมสับมาที่ S แล้วตอนนี้กดมาที่ เอ็ม โฟร์ นะครับตำแหน่ง manual สี่ ในการลงทางลาดชันที่ต่อเนื่อง เรียกว่าดูจังหวะการดึงด้วยนะครับถ้าจะดึงมากบางทีก็จะเสียอาการนะครับตอนนี้ลงมา สาม เอส สาม แล้วครับ ก็หักโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแม้จะขาดความนุ่มนวลแต่ handling การเลี้ยวไปเลี้ยวมานี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ผมสับมาที่เกียร์ D นะครับเกียร์ D ปกติ เนี่ยนี่ลองมาใช้ความเร็วธรรมดานะครับที่เหมือนเราเป็นรถครอบครัวใน feeling นี้ก็จะอยู่ประมาณที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ยังไงมันก็เร็วนะฮะตรงนี้มันเร็วก็จะต้องเบรกอยู่ดีครับแล้วก็ชะลอเบรกแต่การที่มีเกียร์ manual ให้ใช้นะอย่างน้อยเราก็ลดภาระของเบรกครับเพราะว่าทางลงยาวๆจากแม่สอดลงไปตากเนี่ยใช้เบรกเยอะถ้าเราไม่ได้เช็คเบรกมาบ่อยๆนะครับเนี่ยแม่มันไหลไปข้างหน้าเนี่ยใช่ไหมผมก็ต้องคอยเบรกเราไม่ได้เช็คเบรกมาหรือเบรกเราใช้มานานเนี่ยมันก็จะมีอาการเบรกไหม้แล้วก็เบรกไม่อยู่ได้ครับถ้าเกิดเบรกมันเฟดขึ้นมา
อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเต็มถังแรกจากบางนานั่งสองคนทางราบยาวๆมาเติมที่อำเภอเมืองตาก ห้าร้อยแปดสิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรเติม อี ยี่สิบ กลับจนเต็มถังเฉลี่ย สิบห้าจุดเก้าสี่ กิโลเมตรต่อลิตร
การไต่เขาในน้ำมันถังนี้ผมใช้ อี ยี่สิบ ครับเติมเต็มถังจากเมืองตาก
ไต่ขึ้นลงตัวเมืองแม่สอดม่อนหมอกตะวันอำเภอพบพระกลับมาเติมที่คลองขลุงระยะทาง ห้าร้อยเจ็ดจุดสาม กิโลเมตรเติม อี ยี่สิบ กลับเข้าไปเต็มถังเฉลี่ย สิบสามจุดสองสอง กิโลเมตรต่อลิตรน้ำมันถังที่สาม อี ยี่สิบ ทางราบยาวๆจากคลองขลุงถึงบางนาระยะทาง ห้าร้ ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร บนหน้าปัดแสดง สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร น้ำมันเหลือให้วิ่งต่ออีก หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตร
เบาะหลังนั้นแยก หกสิบ สี่สิบ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนเบาะไปด้านหน้าปรับได้ตามสรีระครับผม เท้าแขนระหว่างเบาะหลังนั้นไม่มีที่วางแก้วน้ำ เบาะด้านหลังมีแอร์แยกส่วนอยู่บนเพดาน เป็นชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ ช่องเสียบเอกสารด้านหลังเบาะ เบาะแถวที่สามเมื่อพับลงแล้วนะครับ
ขอบเบาะแถวที่สามมีสเต็ปสูงมาก
แต่เรามีวิธีแก้โดยการมีแผ่นมาให้นะครับ แผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นขนาดใหญ่สามารถที่จะยกแล้วก็เพิ่มสเต็ปเชื่อมต่อกับเบาะแถวที่สามได้ครับ โดยหลังเบาะแถวที่สามนั้นเป็นผ้า แต่หลังเบาะแถวที่สองนั้นจะเป็นหนังครับ
ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ล้ออลลอย สิบเจ็ด นิ้ว ขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด แต่ยางอะไหล่เป็นขนาด สิบหก นิ้ว ขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก มาตรวัดแบบคลาสสิกยังไม่ใช่แบบดิจิตอลแต่มีช่องขนาด สี่จุดสอง นิ้วสำหรับแสดงข้อมูลการขับขี่ เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto
หน้าจอสำหรับผมคิดว่ามีขนาดเล็กเกินไป แต่ว่าก็ใช้งานสะดวกเอื้อมมือถึง แต่ที่อยากจะได้เพิ่มนั้นก็คือเรื่องของช่องวางแก้วน้ำตรงคอนโซลด้านบนของคอนโซลเกียร์นี้ ซึ่งจะมีความแคบ
ไม่มีพื้นที่สำหรับแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สาย
ถ้าเพิ่มที่วางแก้วน้ำที่มุมคอนโซลนั้นก็จะอเนกประสงค์ยิ่งขึ้น เหนือช่องวางแก้วน้ำก็มีช่อง ยู เอส บี ให้ถึงสองจุดพร้อมช่องต่อไฟ พวงมาลัยหุ้มหนังมีความกระชับมือนะครับ เบรกมือก็ยังเป็นด้ามจับแบบคลาสสิกนะครับ ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าหรือออโต้โฮแต่ประการใด ที่แผงประตูก็ประกอบไปด้วยวัสดุบุนุ่ม เบาะนั้นปรับด้วยมือนะครับ ทั้งสองฝั่งเป็นเบาะหนัง ถ้าในลักษณะร่างกายอุบมผมผมคิดว่า ก็กระชับระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงเอวบั้นเอวนั้นก็จะมีอาการดันนิดๆ แต่เวลานั่งแล้วก็จะมีความซอฟต์ลองไปดูแล้วแต่สรีระของแต่ละท่าน Honda ก็เน้นไปที่ระบบแพ็กเกจความปลอดภัย Honda Sensing ครับ
ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่
ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมการใช้งานการเดินทางจริงนั้น Honda Lens Watch นั้นมีกล้องอยู่ที่มุมกระจกด้านซ้าย เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ด้านซ้ายก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอ หรือแม้กระทั่งเรากดปุ่มสวิตช์เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นที่หน้าจอ ตรงนี้ผมว่ามันเหมาะกับการที่เราจะถอยรถเข้าบ้าน หรืออยู่ในที่คับแคบในที่ไม่ต้อง movement มาก แต่ถ้าเราเคลื่อนไหวจริงๆแล้วในการเดินทางเจอฝน เจอหมอก แล้วก็มีรถที่เยอะๆขนาดนี้ ถ้าเดินทางไกลจริงๆ ผมคิดว่าระบบ blind spot เตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างนั้นก็ยังจะมีประโยชน์ใช้จริงได้มากกว่านะครับ อีกทั้งเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวกลางคืนเนี่ย ผมมองดูแล้วเนี่ยมันไม่กล้องมันไม่เคลียร์อยู่แล้วนะฮะ มันดูมืดๆมัวๆ และการตกแต่งออปชันต่างๆนั้นก็ทำให้ผลักดันไปเปรียบเทียบกับรุ่นพี่อย่าง All New ตัว เอช อาร์ วี นะครับขุมพลังไฮบริดตัวเริ่มต้นอยู่ที่ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์นั้นก็ต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว BR-V นั้นเน้นไปที่ เจ็ด ที่นั่งอยู่ที่คุณว่าจะชอบ เจ็ด ที่นั่งหรือ ห้า ที่นั่ง และใช้งานจริงได้มากน้อยแค่ไหน แต่สำหรับผมนั้นกลั้นใจเพิ่มเงินไปอีก สองแสนสองพัน บาทนะครับ จาก เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ไปที่ เอช อาร์ วี รุ่นท็อปก็อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่าน ผมแค่บอกช่องทางว่าถ้าไม่ชอบ BR-V ดูราคาแพง ดูออปชั่นก็ขยับไปเลยนะครับ ราคาผ่อนไม่ต่างกันไปตัว เอช อาร์ วี อาร์ เอส ครับ